ทอด ผ้ากฐินนะครับบริษัทกฐินก็จะได้เรียนเชิญท่านนะครับท่านที่เป็นเจ้าภาพ ท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะครับท่านได้เตรียมผ้าไตรของท่านไว้เลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
สปะริวารัง
วารัง
กะฐินะ จีวะละทุสัง
จีวรทุสัง
สังคสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สัปปริวารัง
กะฐินะจีวะละ ละสังทุสะ
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาต
ปุฏิฆะเหตวา
ปฏิคเหตวา
จะ
จะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะฐินัง
กฐินัง
อัฏฐะระตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกา ลนานเทอ
สา
ญ
โสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คุณธนกฤษ ภูริจิรศิลป์ คุณดรุณีเอี่ยมวีระวงศ์ ประธานสายกรุงเทพ กัปตันโอภาส คุณวราพรเพชรมุนี อดีตผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ คุณทองดีธรรมสังวาน คุณกิติศักดิ์น่วมชำ ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร อาจารย์สุจิตราสวัสดี ประธานสายกรุงเทพนนทบุรี คุณอรุณ คุณเทียนใจรุ่งสว่าง ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร พันจ่าเอกธนิ ปะโพธกัง คุณกมลทิพย์เอื้อสถาพรกิจ ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร คุณณัฐพลเอกเลิศ คุณจินตนาเผานศ ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร กำนันวัชรศักดิ์ คุณธัญพัฒน์อุบลไซ ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร คุณณรงค์อึงโพ ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร คุณมนตรี คุณวรรณกร ชินวิมล ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร บริษัทธนสินเมทัลเวิร์กจำกัด ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร คุณพันนุวดีแก้วตระกูลโชติ ประธานสายจังหวัดสมุทรสาคร กำนันสุภาสิทธิ์อัธนันท์ ประธานสายจังหวัดนครปฐม คุณอ้อยทิพย์วิมลโนด คุณสศิประภาถมยา คุณธัญนันท์ชูนาค คุณวิรันพัฒน์ชูนาค คุณสิริวัฒน์วงเพ็ญ คุณบุญยฤทธิ์ฤทธิแผง คุณสรัญญพัฒน์โชคสุภาพันธ์ คุณปัทมะธนภา เกตชดา ประธานสายวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม คุณอ้อมใจสินสอน ประธานสายกรุงเทพ คุณสุพนาพลอยสำราญ คุณนฤทธิ์ ภัทรกุลธร ประธานสายกรุงเทพ คุณปราณีวิริยอาภา ประธานสายกรุงเทพ คุณแก้วตาธัญเศรษฐ์มงคล ประธานสายกรุงเทพโขงวิวพลาซ่า
พร้อมกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าได้พิจารณาเห็นสมควร แด่พระเดชพระคุณพระพุทธญาณมุนี เจ้าวาดวัดพระธาตุผาเงา รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ ที่จะกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพุทธานุญาตได้ ภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ภิกษุใดเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันเถิด สาธุ
ถวาย ด้วยตนเอง แต่วันนี้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญได้ร่วม กับเมืองเปิดบาทได้ให้ได้หอม ครับเจ้าภาพผ้าไตรจีวรทุกท่าน เจ้าภาพบริวารกฐินทุกท่านนะครับ เมื่อทำบุญ ก็เริ่มให้ทำด้วยตนเอง นะครับท่านก็จะได้ทรัพย์สมบัติ อื่น บอกบุญไปยังบริวาร ลูกน้องคนใกล้ชิดนะครับญาติสนิทมิตรสหายให้มาร่วมทำบุญด้วย ท่านก็จะได้บริวาร ครับทุกท่านเข้ามาเลยนะครับผ้า จีวร อธิษฐานเสร็จแล้วเข้ามา
เรียบร้อย เรียบร้อย บุรพา ร้อยไป